สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิง บักถั่วนัง หรือบักถั่วพุ่มเด้อจ้ะ ว่านางใหญ่ไปถึงใดแล้วที่ปลูกตอนนั้นเด้อจ้า แล้วก็ เม็ดผักชีเม็ดผักชีจีนที่ว่าเม็ดของปีที่แล้วหล่นลงมาเอง แล้วนางก็งอกขึ้นมาเองอย่างงามเลยจ้ะตอนนี้ แต่อย่างแรก เราจะมาเบิงถั่วพุ่มก่อนเด้อจ้า นี่คือถั่วพุ่มเด้อจ้ะนี่ สิถ่ายให้เบิ่งไกลๆว่านางต้นใหญ่ๆเด้อตอนนี้อย่างงามพุ่น ถั่วพุ่ม บักถั่วพุ่มเอ่อหน่วย บ้านเฮาเอิ้นบักถั่วนังล่ะเนาะถั่วพุ่มถั่วนังอันเดียวกันล่ะจ้ะ ให้เบิ่งลำต้นนางเด้อ พุ่นน่ะ สมบูรณ์สมบูรณ์เด้อ ปีนี้ข่อยลองปลูกอันในกระบะเด้อจ้ะ ปีที่แล้วก็ปลูกในกระถางกระบะแต่อันนี้ กระบะยาวใหญ่น่ะสิให้เบิ่งเด้อจ้ะเนี่ยอยู่ในเรือนปลูกผักน่ะ มันใส่ดินลงไปหลาย แล้วมันก็จะร้อนเนาะอากาศมันก็จะอบอ้าวกว่า เฮาปลูกลงไอ้ดินธรรมดา ลองดูว่ามันสิได้ผลบ่ปีนี้เด้อว่าสิออกหน่วยให้ข่อยบ่ จ้ะ แล้วใต้บักถั่วพุ่มเนี่ย ข่อยก็ปลูกผักชีลาวเด้นี่เด้อแต่ว่ามันบ่ค่อยงามดอกเพราะว่า มันบ่ได้รับแสงแดดเนาะข่อยก็หว่านลงไปพอได้ปะปนไปทั่วพื้นที่ข่อยบ่ให้ว่างเนาะจ้ะ ผักชีลาวเป็นแถวไปเด้อพุ่น ต้นผอมๆแต่ว่าก็กินได้ เพราะว่าผักชีลาวอยู่นี่มันแพงเด้อจ้ะ กำหนึ่งอ่ะกำนิดเดียวอ่ะเกือบจะแปดสิบบาท ก็เลยปลูก นิดๆหน่อยๆเบิ่ง เบิ่งต้นนี้ดู พุ่นน่ะ ต้นยังอวบเลย ต้นยังอวบ ดูนางแตกยอด ขึ้นมาเด้อพุ่น ปีที่แล้วก็ได้กินหน่วยอยู่เด้ที่ข่อยปลูกใส่อันกระถางอะจ้ะ ตรงนี้ก็จะมีอัน บักมะละ มะละต้นหนึ่งปลูกแซม มันเหลือต้นหนึ่งบ่มีหม่องปลูกก็เลยมาปลูกแซมกันจ้ะนี่ เบิ่งมะละเท้าเครือหนีมันแล้วพุ่น ต้นสูงต้นสูง พอถืกปุ๋ยแล้วก็งามเด้อเนาะผักทุกอย่าง ถ้าเฮาหดน้ำให้ถึงแล้วก็ใส่ปุ๋ยมันงามทุกอย่างแหละจ้ะ ขาดน้ำบ่ได้ปลูกผักหรือว่าปลูกต้นไม้หยังก็สร้างจะขาดน้ำบ่ได้เด้อจ้าขาดน้ำขาดปุ๋ยก็จะบ่งาม งามบ่ ต้นผักขมนี่มันมักมาเกิดแซมได้ดูเขาบ่ได้ปลูกเด้มันป่นมากะดิน เมื่อกี้ข่อยตัดทิ้งต้นบักใหญ่สองต้นมันจะแย่งอาหารใน บักทั่วข่อยเนาะ มันหลายโพดเม็ดงอกเองดู ถอนทิ้ง แย่งอาหาร ปุ่นน่ะ ย่างเบียดอยู่ ย่างเบียดไอ้ด้านหลังเป็นบักแตงกวา อันนี้กำลังไอ้อหย่างก็เอิ้นหยังเหรอ มันไอ้ยอดมันเท้าขึ้นน่ะมัน ถั่วพุ่มปกติมันจะบ่ได้ เฮ็ดข้างให้ยากเด้มันจะแตกยอดสูงเหมือนเครือมันน่ะประมาณนี้มันก็จะออกดอกแล้วนะปีที่แล้ว ปีนี้มันก็สูงมาแบบนี้ต้องรอดูรอลุ้นจ้ะ นี่กับผักซีซีลาว ซีลาว ซีลาวกินแซ่บด้วยเนาะเอาใส่แกง ใส่แกงออมแซ่บแซ่บ เพื่อนน่ะ อันนี้มันคือพันขึ้นมันคือขึ้นไปพุ่นบักทั่ว เสียงนาฬิกาดู อยู่นี่ตามเวลาเรานาฬิกาจากไอ้เขาเอิ้นอีหยังก็จากโบสถ์อ่ะ มันจะดังบอกเวลา ตลอดเด้เหมือนคนสมัยเก่าน่ะสมัยเก่าของเขาอยู่นี่น่ะ ถั่วพุ่มถั่วพุ่ม ทางนี้ก็บักเขือวางบักเขือ พุ่นน่ะเห็นบ่ ยาวไปพูน เป็นกระบะ มาที่นี่เดี๋ยวสิ พาไปเบิ่ง ผักซีจีนด้วยจ้ะ ผักซีจีนอยู่ด้านนอก แม่ดู ยอดนี่มันอยู่เทิงไอ้ ไม่เอาบ่ถึงดอกค่อย ต้องใส่บันได ไปพันเสียบอยู่อันใหม่พอดีเลยพุ่น อันนี้คือผักซีจีนเด้อจ้ะ สิให้เบิ่งว่าต้นนางสูงขนาดใดเด้อ พุ่นน่ะดูลำต้นดู มองเห็นบ่จ้ะ ดูดูลำต้นนาง งามงามอัว ยังสูงเลยพุ่น กำลังไอ้จิ้มป่นแซ่บ มีคะน้าหลงมาต้นหนึ่งเม็ดหล่นแล้วมั้งนี่ เม็ดหล่น อันนี้ คะน้าเห็ดหอมเด้นี่ ต้นใหญ่ใหญ่พุ่นน่ะเบิ่งใจเบิ่งเด้อคะน้าเห็ดหอม แดดส่อง คะน้าเห็ดหอมต้นอย่างใหญ่เลยพุ่นน่ะ ท่อไอ้ เขาเอิ้นหยังท่อนไม้น้อยน่ะเนาะ เบิ่งบักซีเถอะ อย่างหลายเลย มันงอกเองซุปีเด้ผักชีจีนนี่ ผักชีจีนนี่เกิดง่ายๆเด้จ้ะทนหนาวนำ เบิ่งน่ะดูดูกอนางดู ลำต้น โอ้ยนี่ก็ปนผักแคว ดอกฟินดอกไม้เกิดเองเด้นี่ พุ่นน่ะ กำลังยอดอัวๆหากกำลังงามเด้นี่ถ้าถอนแต่ว่าก็บ่ถอนดอก เอาไว้จิ้ม เขามักจิ้มแซมดอกเด้จ้ะผักชีอันนี้ จิ้มแซมดอกเขาว่ามันแซ่บดี พุ่นน่ะ ชีจีน ด้านข้างนี่ก็ ผักแควมันปนกันดูดูฟินดอกฟินก็ขึ้นเองพุ่นน่ะหนาเปี้ย ต้นฟินบ่เป็นดอกฟิน ต้นฟิน ขึ้นเองเม็ดหล่นปีที่แล้วคือกันจ้ะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้เด้นี่ นี่ก็ขึ้นเอง พุ่นน่ะผักชีจีนทั้งนั้นเลยจ้ะ ชีจีน หลาย ผัดที่เฮาถนอมถนอมที่ว่า เวลาเฮาเพาะเม็ดเองอะเนาะ กว่ามันสิงอกนี่กว่าสิงามนี่ยากยากผัดเวลามันขึ้นเองมันก็ง่ายแท้ ผักนี่ เรางามด้วยนะ พุ่นน่ะ แต่งามๆ เดี๋ยวไปส่องเบิ่งฝั่งนู้นจ้ะ ดูฝั่งนี้เด้อจ้ะ ดู อันนี้ขึ้นมาแซมฟักแมวเด้นี่ ฟักแมว เบิ่งดู งอกอยู่ใต้ฟักแมวก็มี พุ่นน่ะ กำลังเอ่อ หยังเกาะเขาเอิ้นหยังเกาะออกดอกแซมดอกก็มีเนี่ย มันเหมือนกับผักชีเอนั่นน่ะผักชีป้อมบ้านเฮาน่ะพันธุ์พื้นบ้านน่ะเนาะเขาเอิ้นผักหยังผักป้อมแล้วเนาะ ผักป้อมมันจิ้มแซ่บเด้มันหอม ดูดูต้นนี้ดู ต้นนี้กำลังออกดอกไอ้แซมดอกเต็มแล้วน่ะ ต้นบักอย่างสูงเลย กำลังอัว ต้องแบกตาข่ายถ่าย มันย่างเข้าไปบ่ได้ เพื่อหลายขนาด เดี๋ยวคลิปนี้ จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปแน่จ้า และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า